สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้า กันต่อนะคะ เอาละค่ะ งั้นวันนี้เราไปสร้างบ้านให้น้อง Allay กันต่อเลยจ้า เฮ้ยพี่เคนร้อนเหรอเมื่อกี้เห็นไปว่ายน้ำอ่ะร้อนใช่เปล่า
อ่าสบายจุงโอ้โหฟองตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย
เฮ้ยเกินไปละสบายเกินไปละ แต่ว่าวันนี้เราต้องเดินทางไกลกันด้วยเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราต้องไปตามจับน้อง Allay มาเลี้ยงกันค่ะ
โอ้โหว้าวสมาชิกใหม่ประจำบ้าน
แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปจับน้อง Allay กันนะคะ เราก็มาสร้างบ้านให้น้อง Allay อยู่กันดีกว่าเนาะ เราก็เลือกพวกบล็อกน้ำแข็งนะคะ มาตกแต่งบ้านให้กับน้องนะ แต่ว่าบ้านก็จะไม่หลังใหญ่นะคะ เราก็จะสร้างเป็นรูปน้องด้วยเนาะ
แล้วก็เตรียมของมาแล้วนะเดี๋ยวดูซิหน้าตาจะเป็นยังไง
หน้าตาก็จะออกสีฟ้าๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแก้มของน้องนะคะ เราเติมให้แก้มน้องเป็นแก้มสีชมพูเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนบริเวณหน้าด้านหน้าของน้องนะคะ อันนี้ก็จะแก้มอีกข้างนึงเนาะ
อ้าวเฮ้ยทำไมบ้านถึงมีแก้มชมพูด้วยเนี่ย
เอาเราอยากให้เป็นหน้าของน้อง Allay ไง จะได้เป็นสัญลักษณ์ของน้อง
ว้า
Allay ไง
มาแล้วอย่าบอกว่านี่ลูกกระตาเนี่ย
ลูกตาน้องก็จะออกโทนสีขาวๆเลยนะ
โอ้โหชัดเจนเลย <laughs> มาเป็นหน้าเลเลยเนี่ย
แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นส่วนบริเวณของใบหน้าด้านหน้าของน้องนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้สร้างแบบว่าให้น้องนั่งหรือว่ายืนนะคะ เราจะสร้างให้น้องนอนกับพื้นค่ะ
อาจี <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เราอยากได้ท่านอนของน้องอะนะ มันยาวดีอะนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้าของน้องนะคะ
โอ้โหเหมือนหน้าน้อง Allay เลย
น้องไม่มีปากใช่ไหมอันนั้นก็ไม่เติมปากแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านข้างของตัวน้องนะคะอ๋อจะเป็นหัวน้องก็ได้เนาะ เพราะว่าน้องก็เหมือนเน้นดอยนะคะ ก็คือจะหัวโตๆนิดนึงอะนะ แล้วก็ตัวก็จะเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีปีกอะเนาะ เพราะว่าน้องบินได้นะคะ
ไม่รู้ว่าบินไหวได้ยังไงเนี่ยปีกอันเล็กนิดเดียวหัวเบ้อเร่อเลย
อ้าวก็เหมือนแมงปอไง แมงปอตัวออกใหญ่อะแต่ว่าปีกมันเล็กนิดเดียวมันยังบินได้เลยนะ เนี่ยดูดิ น้อง Allay เขาก็จะมีความสามารถในการบินได้อะเราต้องชอบบ้านแน่ๆเลยเพราะว่าบ้านเราเย็นนะ ให้ใส่กระจกให้น้องหน่อยละกันจะได้เห็นธรรมชาติข้างนอกนะ
บุรีแค่คิดก็หนาวแล้วดูดิบ้านเขาเป็นน้ำแข็งเลยเนี่ย
อยู่ข้างๆบ้านเราใหม่บ้านใหม่ของเราเลยนะ เนี่ยดูดิพี่เคน เนี่ยน้องต้องชอบแน่ๆเลย เพราะว่าน้องโดนขังในกลุ่มโจรนะคะเราก็จะแบบสร้างบ้านดีๆให้น้องอยู่นะ
เอาแบบสวยๆเลยนะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนาะ
แต่ว่าบ้านไม่หลังใหญ่มากนะ เพราะว่าไม่งั้นน้องจะบินไปทั่วนะ อันนี้ก็ส่วนหัวน้องเนาะ แล้วก็ต่อไปต้องสร้างลำตัวของน้องนะคะ แต่ว่าในส่วนลำตัวเราก็จะปิดไปเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นปีกของน้องแทนนะนะ อันนี้ท่านอนน้องใช่ปะ เหมือนจะนอนนะ นอนรอบกับพื้นปะ นอนคว่ำอะไรประมาณเนี้ย โอเคนี่เสร็จแล้วเนาะ ส่วนหัวกับลำตัวของน้องนะคะ แต่ว่าเราต้องการสูงกว่านี้นิดนึง จริงๆมันต้องเล็กกว่านี้ใช่ไหม แต่ว่าเรากลัวว่าหลังมันจะเล็กไปนะคะ เลยขยายขนาดขึ้นมาหน่อยนะ
ว้าวมีสลับสีด้วยเหรอ
ไอ้ต้องสลับสีดิ ตัวจริงเขาก็สลับสีอยู่นะ
ว้าวสวยจุงเหมือนตัวจริงเลยนะเนี่ย
ตรงนี้ก็ต่อบล็อกขึ้นมา เฮิบ ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้
มาละมาละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ
โอเค ก็ส่วนหัวเนาะ อันนี้เราจะต้องแบบใช้เป็นบล็อกกระจกปิดก็จะดีนะ เพราะว่าเราอยากให้มันเห็นแบบเห็นอากาศตะวันข้างนอกนะคะ เราจะใช้เป็นบล็อกกระจกปิดแทนนะ แบบนี้เนาะ โอ้โห กระจกนี่เป็นตารางซี่ๆเลยนะ <laughs> เป็นริ้วๆเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ใส่ประตูอีกทีนึงเนาะ
โอ้ยหลังเบลเลอร์เลย
อันนี้นะคะเราก็จะตกแต่งเป็นลำตัวของน้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีปีกด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าพื้นที่ไม่พอนะคะ ต้องให้พี่เคนต่อก่อนนะ
อาจี <laughs> เลยเฉย
ต่อบล็อกดินก่อนนะ โอเค อันนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะปึ๊บ นี่ลำตัวของน้องก็จะแบบไม่ใหญ่มากนะคะ
เฮ้ยนี่มันผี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 นี่นะ
เฮ้ย น้องไม่ใช่ผี น้องเป็นนางฟ้าไม่ใช่หรอ
ขาดลุ่งลิ่งด้วยดูดิ
เฮ้ย มันปีกน้อง เนี่ยเนี่ยน้องนอนคว่ำแล้วเห็นเปล่า
<laughs> ว่าน่ารักเชียว
คว่ำนอนรอแล้วเนี่ย แล้วก็นี่เดี๋ยวเราใส่บล็อกหินไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบล็อกหินเนี่ยต้องใส่ปีกใช่ไหมต้องมีบล็อกหินวางกันไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยทุบบล็อกหินทิ้งที่หลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปีกของน้องนะคะ จริงๆมันก็ใช้บล็อกขนแกะสร้างก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ใช้เป็นพวกบล็อกน้ำแข็งผสมเนี่ยในการสร้างดูแล้วกันเนาะ layer ของสีนะคะ มันก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ ถ้าเทียบกับแบบว่าพวกเอาบล็อกขนแกะมาสร้างอะนะ อันนี้ส่วนปีกของน้องนะคะปีกของน้องก็ทั้งสองข้างเลยนะ
ว้าปีกมาแล้ว
แบบนี้นะคะ
ว้าสวยจุง
นี่ปีกของน้องก็จะเป็นแบบนี้
ดูไปดูมาอย่างกับยานใน Star Trek เนี่ย
<laughs> ดูดิปีกของน้องมันจะออกแนวแบบอย่างเงี้ย มีขนน้อยๆตรงเนี้ยนะ นี่แล้วก็ทุบบล็อกหินทิ้งกันนะคะ เอาละได้ปีกของน้องมาทั้งสองข้างแล้วล่ะ เดี๋ยวดูดิดูไกลๆก่อนดิ โอเคเหมือนปีกกันเนาะ ได้ลำตัวกับปีกของน้องมานะคะ อันนี้น้องก็จะลู่ลมนะคะ แบบหุบปีกกันเนาะ โอเคพี่เคนสองข้างเท่ากันแล้วแหละ
น้องนำพึ่งแดดนี่นะ
อ๋อนอนคว่ำหน้าผึ่งแดดเนี่ย แล้วก็ขุดดินค่ะ เราจะเปลี่ยนบล็อกพื้นนะคะ ให้เป็นบล็อกดินโคลนนะคะ ดินโคลนแห้งทั้งหมดเลยเนาะ ถ้าใช้เป็นบล็อกแบบบล็อกน้ำแข็งมันก็ดูเหมือนกันเกินไปใช่ไหม
นี่ไงก็ไหนๆเป็น หนึ่งจุดสิบเก้า แล้วใช่ไหมเราต้องใช้ของตอน หนึ่งจุดสิบเก้า ไง
อันนี้ก็เป็นบล็อกดินโคลนแห้งของเราเนาะ เนี่ยมาปูเป็นพื้นดีกว่านะ
ว้าวลายสวยสวย
น้องน่าจะชอบอยู่นะเราจะวางแบบนี้แล้วกัน
พี่เคนยังชอบเลยอ่ะอ้อมพี่เคนย้ายเตียงไว้นี่ได้ป่ะ
อ๋อไม่อยากใช้เป็นคอกไงดูเหมือนขังน้องอะ
ไม่เอาแล้วพี่เคนไม่อยากอยู่ในบ้านแล้วพี่เคนอยากอยู่หลังเนี่ย
อยากให้น้องอยู่เป็นบ้านมากกว่านะ บ้านแบบนี้น่าจะชอบเนาะ
ว้าวสวยจุง
เดี๋ยวเราจะไม่ไปตามหาน้องที่แมนชั่นนะคะ เพราะว่า Allay เนี่ย คือมันจะ spawn เกิดในพวกแบบแมนชั่นโจรนะคะ หรือว่า pillager outpost เนาะ เราจะไปที่ป้อมโจร outpost นะคะ ตรงนี้เราตกแต่งเป็นพวกกระถางดอกไม้ต้นไม้นิดหน่อยเนาะ วางเตียงนิดหน่อยนะคะ ไว้เผื่ออยากนอนแถวนี้ไง นอนเล่นๆกับน้องเลยประมาณเนี้ย แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะจะมี note block นะคะ
โอ้ยของโปรดน้องนี่นะ
น้องชอบเสียงดนตรีจาก note block มากเลยอะ
ดึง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 
ต้องตีให้น้องฟังนะ มันเหมือนสีซอให้เอิกอะไรเนี่ยให้
ให้อ้อมฟังไง
ให้พี่เคนฟังว่า
อ้าวไม่ใช่เหรอให้อ้อมฟังไงอ้า
ไม่ใช่สีซอนี่ตีกลองให้พี่เคนฟัง
<laughs> ว้าวบ้านเสร็จแล้วสวยจุงดูดิตาเบลอเลยแอบแบว
หน้าตาก็จะประมาณนี้นี่แหละ หัวจะโตๆเลยนะ
โอ้ มีตัวด้วยนะ
เราชอบสร้างหัวโตๆนะ <laughs> มีแก้มสีชมพูนิดหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องเดินทางไกลกันแล้วล่ะ ไปตามจับน้อง Allay มาเลี้ยงกันดีกว่านะ
ไปได้เวลาลุยกันแล้วเฮ้ยนู่นไงนู่นไง
หลังจากที่เราหาป้อมโจรกันมาสองป้อมแล้วเนี่ย โอ้โห กว่าจะเจอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวส่องดูดิ ป้อมนี้มีเปล่าโอ้ดูดิ
นี่ไงอยู่นี่ไง
เออโห
อ้าวไม่ใช่เหรอ
นี่มันหน้าพี่เคน
อ้าวเหรอ
เห็นลูกขุมขนเลย
มาส่องหน้าพี่เคนทำไมเนี่ย
นึกว่าน้อง Allay กลายพันธุ์
โอ้ยหล่อขนาดนี้ไม่ใช่ Allay ล่ะ
เฮ้ยโจรอยู่ตรงนั้นนั่นไงหัวหน้าโจรน้องอยู่ไหนอ่ะน้องอยู่หรือเปล่านั่นไงน้อง Allay โดนจับตัวไป
เย้เจอแล้วในที่สุด
เฮ้ยพี่เคนแย่แล้วน้อง Allay โดนจับเป็นตัวประกันน่ะ
คุณโกเลมก็ถูกจับไปอ้ำเออมาแล้วมาแล้ว
เราต้องช่วยตัวประกันบุกเลยเอ้ยใครอ่ะไอ้บุกบุกบุกแต่อย่าไปฆ่าหัวหน้านะ
อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
ไม่ต้องเข้าถ้ำเสือเนี่ยเข้าถ้ำโจรเลยเนี่ย
มามามาแล้วหัวหน้ามาแล้วอ้ำ
อย่าไปฆ่าหัวหน้าก็พอพี่เคน
นี่นี่ตามมาแล้วตามมาแล้วเราต้องการผู้ช่วยคุณโกเลมครับคุณโกเลม
วันนี้ไม่ว่างพอจะยุ่งกับโจรนะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วโอ้โหมากันเต็มเลย
เอาโกเลมมาช่วยแทนแล้วกัน
คุณโกเลมช่วยด้วยครับ
เอาโกเลมมาช่วยกัน
เอาคุณโกเลมไม่ยอมออกมาช่วยอ้ำเดี๋ยวโอ้
ไปไปกำจัดโจรกัน
ไม่ไม่นะเอ้ยยังมาขัดขวางนะเอาเฮ้ย
เฮ้ย ออกไปกันอ๋อ
งานเข้าแล้วอ้ำ
อ๋อติดคำสาปเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มนมก่อนดื่มนมก่อน
คุณโกเลมออกมาเร็ว
วันนี้ไม่สะดวกสู้นะมาหลายเวฟนะมาเร็วออกมาก่อนเร็วมาช่วยงานกันหน่อยโกเลม
มาแล้วคุณโกเลมออกมาแล้วมาเดี๋ยวพี่เคนลากไป
เอาเลยพี่เคนเอาเลยนี่จุงเชือกนั้นก็ยังช่วยเราสู้ได้นะเขาจะไปช่วยน้อง
นู่นนู่นอะไรอยู่ทางนู้น
Allay แล้ว
เดี๋ยวเวลาไปช่วยน้อง
เฮ้ย
Allay กันแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่เคนโจรทางนี้ก็มีมีโจรอยู่ทางนี้ด้วยเร็วพี่เคน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยคุณโกเลมกำลังมาแล้วกำลังเสริมกำลังมา
มาจะโจรชั่วจับน้อง Allay มาเป็นตัวประกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมหยุดหยุดหยุดขอกำลังเสริมออกหล่อบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยังไม่ทันออกโรงเลยเดี๋ยวกัน
น้องไม่ได้ทำงานเลย
นี่ไงทุบเลยฟาดเลย
เอาเอาฉันมาขังไว้ทำไมอ่ะ
นี่เลยตีทำอะไรคุณโกเลม
เออโอ้
เล็งนานไปเล็งนานไปหน่อยเฮ้ย
ย เออโอ้โห
เรียบร้อย
ไงล่ะอยากให้น้องโกรธบอกแล้วนี่เดี๋ยวเราจะให้น้องถือเค้กดีแม่ก็คือน้อง Allay นะคะเจ้าตัวเนี้ยถ้าเราช่วยน้องออกมาเนี่ยเราสามารถจะจับน้องได้นะคะโดยการที่ให้น้องถือของนะถ้าน้องถือของนะคะแบบว่าใครก็จะมาตีน้องไม่เข้านะฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าเลยแหละน้องน่าจะมียันดีนะ
อุ้ยน่ารักจุงดูสิตะมุตะมิน่าดูเลยเหมือนที่บ้านเลย
นี่เราให้น้องถือของไว้ก่อนแล้วก็น้องบินตามเราได้นะคะก็น่าจะไม่เกินหกสิบสี่บล็อกกันเนาะ
โอ้โหอ้อมรีบโกยก่อนเลยครับเออมาแล้ว
แต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะคะเราจะแบบใช้เชือกจูงน้องนะคะน้องจะได้ไม่หายไปในระหว่างที่เราแบบเดินกลับบ้านกันนะ
ไม่งั้นหันหลังกลับมาอ้าวน้องไม่อยู่เฉย
ใช่น้องจะหายสับสูญไปนะ
เฮ้ยอ้อมมาข้างบนนะมีบูดปะเนี่ย
อ๋อลืมไปมันมีเขาแพะใช่ปะเฮ้ยมันจะมีเหรอ
ลงไปดูดี อยากได้จุงเบยไปกี่อันก็ไม่เห็นเจอเขาบ้างเลย
คือที่ผ่านมาเรายังไม่เจอเลยนะเนี่ยลองขึ้นไปดูเผื่อว่าจะโชคดีเจอปะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทางเข้าเขาอยู่ข้างล่างเดี๋ยว
ขึ้นข้างบนนี่แหละทางลัดนี่แหละ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยมีน้องไหมอ่ะ
ไม่เกรงใจโจรเขาเลยเหรอ
มีเปล่ามีเขาแพะปะเขาหมายถึงน้องนี่หมายถึงเขาน้องแพะนะ ไม่มีพี่เคนไลท์บอย
โอ้ไม่
ไม่เจอเขาแพะอีกแล้วอ่ะ
เป็นอีกครั้งที่ยังหาไม่ได้นะ
อ๋อดีตอแตะแล้วอ่ะ
ไปอ้อมไปเร็วได้เวลามูฟแล้ว
อ๋อมันไม่มีหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกโจรมันมากันใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แค้นนี้ต้องชำระ
มันไม่มีหอแกล้งกันแล้วเนี่ย
พี่เคนรอเวลานี้มานานแล้ว
น้องแอนเลไม่เป็นไรนะขอบอกขอบอกว่าน้องไม่เป็นอะไรนะใครจะฟันน้องน้องก็ไม่เป็นอะไรนะยิงน้องไม่โดนด้วยนะ
ไปเร็วดูนี่มันตามมากันใหญ่แล้วเฮ้ยตามมาทำไมเฮ้ยนี่นี่อุ้ยเดี๋ยวไป
เราไม่กลัวน้องหายเพราะเราผูกเชือกไว้แล้วตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาดูบ้านหลังใหม่กันดีกว่า
ท่าทางน้องก็ชอบเค้กกันเนี่ยดูดิถือไม่ยอมปล่อยเลย
เฮ้ยดูดิ เหมือนคู่แฝดเลยอ้าวหน้าตาเหมือนเลย
อะไรเหรอคู่แฝดพี่เคนเหรอ
เนี่ย Allay ยักษ์นี่
อันนี้บ้านน้องไงเย็นๆฉ่ำๆนะ
อ่าสบายไม่ต้องพึ่งแอร์เลยเนี่ย
มาแล้วมาทางนี้
เวลาร้อนๆก็เลียกำแพงเอานะ
เฮ้ยน้องไม่ไม่อยากเข้าเลยอ่ะ
มามาช่วยดันอยู่ช่วยดันดู
น้องบอกนี่บ้านใหม่เหรอใช่แล้วบ้านใหม่ของเธอไงมานี่เลย
น้องกำลังสำรวจบ้านข้างนอกอยู่
จ้าอะไรน้อย
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
นี่เขามารับตัวหนึ่งใช่ปะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัวดันแป๊บดันแป๊บ
เฮ้ยน้องนั่งไม่ได้ใช่ปะ
นี่ไงเรียบร้อย
เขาจะไปเชือกแล้วนะเอ้ยดีน้องตาลักอ่ะ
ดูนี่น้องบินใหญ่เลยฮะจะมีความสุขกันเนี่ย
เดี๋ยวต้องเอาเค้กคืนก่อนนะขอคืนก่อนแป๊บนึง
อุ้ยน่ารักเชียวชอบเฟอร์นิเจอร์เปล่า
เดี๋ยวเราต้องปลดล็อก achievement นะคะก็คือให้น้องถือของนะคะอะไรก็ได้เนาะอย่างเช่นอันนี้ให้น้องถือหินนะคะแต่ถ้าเราโยนหินลงไปแล้วก็น้องก็จะตามเก็บหินให้เราค่ะ
โอ้โหสุดยอด
นี่ปลดล็อกละก็คือโยนของให้เพื่อนนะคะก็คือให้น้องมาโยนของให้เรานั่นแหละ
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องตามเก็บของเองเลยอะดิอุ้ยเจ๋งจุง
แต่เราต้องให้น้องถือของที่เราต้องการจะโยนให้น้องเก็บด้วยนะไม่งั้นน้องจะไม่เก็บนะ
น้องจะได้เก็บถูกไงไม่งั้นเดี๋ยวเก็บเกลือมาให้งานเข้าเลยนะ
แต่น้องงงให้เก็บอะไรล่ะมนุษย์ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวต้องให้น้องถือเค้กนะคะเนี่ยให้คนละตัวหรือตัวเดียวก็ได้นะ
ของโปรดน้อง
นี่มาเร็วมาถือเค้กก่อนแล้วก็รีบโยนเค้กลงพื้นแล้วก็ไปตีที่กล่อง note box นะคะก็จะเป็น birthday song ค่ะเป็นการปลดล็อกเนาะ
อุ้ย มันเกิดใครอะเนี่ย
ปลดล็อก achievement อีกอันนะคะเอ้ย
<laughs> น้องชอบเลยเลย
ถ้าทางน้องก็ชอบ note box นะ
สงสัยมันเกิดน้องอะไรเนี่ย
ใช่แล้วขอบอกว่า Allay เนี่ยชอบ note box นะคะชอบเสียงโน้ตของ note box กันเนาะ
น่ารักเวอร์
น้องจะให้ความสนใจกับ note box แป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยดูดิแล้วน้องก็จะเอาเค้กมาโยนใส่ note box ให้เราอ่ะเออน้องแบบชอบเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยน้องมีดนตรีในหัวใจใช่ปะเสียดายมันแบบว่าถ้าน้องชอบเสียงแบบใส่ซีดีมันก็จะดีอะนะ <laughs> เฮ้ยดูดิเฮ้ยน้องท่าทางชอบพี่เคนนะเนี่ย
น้องอะไรอยากกินเค้ก
ใช่น้องสนใจ note box ต่างหากเราอย่างนี้ต้องให้รางวัลนะเนี่ย วางเค้กไว้ให้น้องกินนะ
โอ้โหอัมเบลเลอร์ <laughs> กินที่อิ่มไปจนตายเลยเนี่ย
แต่น้องไม่กินเนี่ยเราจะกินเอง
อาจี
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ไปตามจับน้อง Allay แล้วก็สร้างบ้านให้น้อง Allay อยู่ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า แบบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาครั้งในพูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราไปแล้วบายจ้า
บ๊ายบาย